HARD BOY วันนี้นะครับเรามาดูเทปบันทึกของนนท์ล้างผลาญที่ไปแข่งในรายการ C2 นะครับช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตของ ตรงหินตรงแม่น้ำแล้วก็ตรงสะพานไม้ที่มันลื่นๆเว้ยรถพี่ยอดเนี่ยน่าจะพังตรงนี้แหละที่ว่าตกน้ำอ่ะไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นคลิป GoPro จากของนนท์ล้างผลาญนะครับ ของ C2 เนี่ยเรามาดู skill ระดับโลก skill ของนนท์ดูว่า เขาทำยังไงผ่านร่องหินยังไงผ่านน้ำลื่นยังไงมาดูช็อตนี้นะครับถ้าเป็นผมได้มือตึงเนี่ยเห็นหินแดงๆนี่ไหมผมบินขึ้นไปเลยไม่ต้องไปเข้าร่องโธ่ มาดูน้องนนท์เราเขาจะทำยังไงครับ นนท์ก็ต้องจะทำไงอ่ะย้ายหน้าครับมี skill ย้ายหน้ามานิดหน่อยครับ ขี่ไปครับเล็งวางหาตำแหน่งที่ขาจะยืนนะครับ ว่าจะไปยืนก้อนไหนอะไรยังไงครับช็อตเนี้ย นี่ย้ายหน้ามาครับย้ายหน้ามาจังหวะนี้น่าจะต้องแซบไหม แซบมาหน่อยหน่อยนึงนะฮะนี่ฮะผู้ชมก็ไม่รู้ผู้ชมหรือบริษัทเช่ารถนะครับชี้ลายให้ไปง่ายครับผมเอาละครับนนท์กำลังจะแซงทางขวาหนึ่งคนโอ้โห skill นี้ต้องต่อเนื่องนะครับถ้าบอกว่าใคร ไม่เคยเล่นหินนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเล่นหินเนี่ยต้องมีแรงเฉื่อย มาตลอดเวลาถ้าไม่มีแรงเฉื่อยจะเหนื่อยครับผม จังหวะนี้ก็คือ ถ้าไปไม่ได้อย่าไปฝืนฮะลงเข็นได้ก็ไม่แนะนำนะแนะนำให้ใช้แรงเฉื่อยแล้วก็ให้ดู traction ของล้อหลังดีๆว่าล้อหลังเนี่ยมันอยู่ใน ติดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ้าขึ้นมาล้มพับไปหน่อยไม่เป็นไรครับตั้งต่อฮะตอนนี้กำลังเข้าคิวข้ามสะพานไม้ หรือช่องแคบครับดูว่านนท์ดูจาก GoPro นะครับก็คือ พยายามหาลายที่จะไปเปิดลายใหม่แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่มีก็เลยทักทายไปหน่อยว่าอะไรยังไงเฮ้ยเว้ยเฮ้ย อ่ะ มาดูช็อตนี้ครับว่าจะแก้ปัญหายังไง เห็นร่องหินตรงนี้ไหมฮะถ้าเกิดว่าเรามีแรงเฉื่อยและกระแทกไปเลยเนี่ย ท้องเราจะไม่แขวน เรามาดูการแก้ปัญหาของฝรั่งคนนี้ดูนี่คือใครไม่รู้เคนหรือเปล่าไม่น่าใช่ ก็คือยกย้ายหลัง ดัน หน้า ล้อฟรีฮะล้อฟรี มาดู ช็อตของนนท์บ้างครับนนท์จะทำไงจะกระแทกไปเลยไหม ว้าวนี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ครับผมไม่ติดไม่ขัดแล้วคราวนี้มันมีน้ำ แล้วก็มีหินที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราไม่สามารถเห็นนะครับเราต้องอาศัยแรงเฉื่อยไปช้าๆอาจจะใช้ขาข้างหนึ่งคอยประคองหน่อยแต่ว่าเราต้องเล็งฮะจุดว่าจะไปไหนนนท์ย้ายลายมาทางขวาครับผม เหมือนกับว่าน่าจะง่ายไม่ผ่านน้ำลึก เลือกช่องน้ำตื้นนะป้าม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 มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โห เนี่ยฮะหินเนี่ยต้องแรงเฉื่อย ตรงนี้ก็ง่ายๆครับผม ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวถ้าล้มก็เจ็บอ่ะ มันเป็นร่องเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ฮะโอ้พ่นหินไปเลย ดูครับลีลาไม่ธรรมดา เนี่ยเห็นไหมฮะการหินเนี่ยจะต้องใช้แรงเฉื่อยต่อเนื่องไปเรื่อยๆตอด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 มันจะได้ save แรงตัวเองไฮไลท์มันอยู่ที่ตรง สะพานเนี่ยฮะสะพานไม้ที่มันโดนน้ำแล้วมันจะลื่นนะ เอาละครับหันไปดูข้างหลังว่าอะไรจอดหายใจหน่อย อันนี้ CP ไหนไม่รู้นี้นะฮะดูตรงไม้เนี่ยครับลื่นนะบอกก่อน ถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ผิดพลาดอะไรพี่ยอดน่าจะมาลื่นแถวๆนี้ละมั้งแล้วก็ เครื่องจมน้ำเลย แล้วก็หลายคนนะครับไม่ใช่แต่พี่ยอดมีหลายคนเหมือนกัน คือถ้าพลาดนิดเดียวก็เกมเลยอะว่าง่ายๆพลาดไม่ได้ถ้าพลาดจมน้ำแล้วเนี่ย นี่เป็น ทริคนะครับถ้าเกิดว่ารถเราล้มจมน้ำเนี่ยเราอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับเราควรจะ ยกรถตั้งให้น้ำมันไหลออกจากท่อก่อนเท่าที่ผมคิดได้นะน่าจะประมาณนี้แหละ อย่าเพิ่งสตาร์ทรอดูก่อนว่าน้ำเข้าไปไหมอ้าวมีเห็นไหมมีฝรั่งมาชี้ลายให้ไปด้วยจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้อีกเรื่องนึงฮะ แต่เจ้านนท์เราเชื่อครับผมไม่ธรรมดา หรือเป็นของเป็นบริษัทเช่ารถหรือเปล่าไม่รู้นะกลัวรถจมน้ำว่าพี่ยอดนี่รถจมน้ำนี่โอ้โหค่าซ่อมบานเลยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยเลย อีกครับสะพานไม้เปียกๆแบบนี้ลนจะได้ไหม แรงเฉยโอ้ยังมีต่ออีกอู้ถ้าพลาดไปนี่เอาเรื่องเนี่ยโอ้โห มีหินปั๊บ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  ปั๊บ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  อ้าวมีติดนิดหน่อย มีติดนิดหน่อย นนจะแซงได้ไหมครับเป็นการขี่ประคองนะครับผม อ้าว มีคนชี้ลายครับนี่นี่นี่เจ้าไปทางซี่เด้อไปทางมี่เข้าใจบ่ตัวถ้าไปอีกทางหนึ่งน้ำมันสิลึก เอาละครับผม ไม่มีแรงเฉื่อยจะขึ้นได้ไหมถ้าไม่มีแรงเฉื่อยมันก็จะมื่นนะครับผม เอาละครับนนท์จะขึ้นขวาหรือซ้ายผมดูจากมุมแล้วนนท์น่าจะซ้ายนะผมว่า เอ้าขวาเว้ยเฮ้ยขวาเว้ยเฮ้ยเพราะซ้ายมันชันไป ซ้ายมันชันไปก็เลยเอาขวาเอา safe ครับผม play safe เอ้ามาเจอร่องหินอีกแล้ว นนท์จะเอายังไงต่อคิวรอหรือว่ายังไงครับมันลื่นนะไอ้คนข้างหน้าก็เลยได้เข็นไปหน่อย อ่ะ ช็อตนี้ครับถ่วงหลังโดมหน้าปั๊บปั๊บ ต่อไปขาซ้ายต้องเหยียบนี่ครับแล้วก็เอาขาขวาเหยียบพักเท้า ขาซ้ายดันไปอึบฮึบเป็นไงลื่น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 พับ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  โอ้ ผมว่าน่าจะเป็นบริษัทเช่ารถนะหรือว่าคนผู้ชมไม่รู้นะช่วยดึงหน้าด้วยโอ้น้ำใจดีจริงๆเลย ผมว่าบริษัทเช่ารถเขาน่าจะมากองกันอยู่นี่แหละเพราะว่า เขากลัวรถเขาพังหรือเปล่า <laughs> ก็เลยคอยบอกว่าเฮ้ยตรงนี้อย่าไปนะมึงอย่าไปนะน้ำลึกนะไอสัตว์ น่าจะเป็นอารมณ์นี้หรือเปล่า โอ้ข้างหลังนนมีเพียบเลยข้างหน้าก็ติดกันเพียบเลย ตอนนี้ก็นี่ครับสเปรย์อัดข้อมือ ไปหน่อยแก้ปวดอันนี้เป็นสเปรย์แก้ปวดนะครับ น่าจะเจ็บตอนไหนไม่ทราบ ฉีดหน่อยครับผมกระตุ้นหน่อยมันจะเย็นๆนะมันจะเย็นๆช่วยได้ช่วยได้ แล้วก็ดูเนื้อผ้าเนี่ยฮะเป็นผ้า Air 4 เป็นผ้ารูเนี่ยก็ช่วยระบาย อากาศ เวลาคนเราออกกำลังกายอ่ะไอความร้อนจากข้างในอ่ะมันจะออกมาเยอะ ยิ่งผ้าระบายดีก็ยิ่งดีกับตัวเองครับอะไรที่มันช่วยได้อ่ะเอาให้หมด เนี่ยวันนี้รู้สึกมี map ด้วยนะมีการมินมีที่ดูแผนที่ด้วย ไม่ธรรมดางานแข่งเมืองนอกนี่เขามีให้เช่านะ นี่ครับผมโอ้โหดูตากล้องหน่อยเฮ้ยถ่ายกูหน่อยไอ้เหี้ย นนท์น่าจะพูดอย่างนี้หรือเปล่านะไม่รู้ <laughs> เอาไอ้นี่ติดอีกแล้ว คนนี้ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ ไม่ได้แบบไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะฝรั่งเนี่ยมันก็มีแบบ ทุลักทุเลเหมือนกันนะไม่ต่างจากเราหรอก มาดูนนท์ว่าจะไปได้ง่ายหรือเปล่าครับซองนี้ สังเกตจากมุมกล้องเนี่ยนนท์พยายามจะ อ่านลายให้ดีนะครับอ่านจุดว่าจะวางเท้าฝรั่งมาช่วยด้วย ช็อตนี้ฝรั่ง มาช่วยดึงเอ้าเตรียมเชือก จะได้ใช้ไหม จะใช้เชือกนะครับ เชือกเกี่ยวให้เลย มาเลยมาพี่ผมว่าน่าจะเป็นบริษัทเช่ารถนะ ดูครับช็อตนี้ยังไง ง่ายง่ายมีคนดึงช่วย เฮ้ยงานแข่งที่ไทยนี่ช่วยแบบนี้ได้ไหมเฮ้ย ถ้าช่วยได้ก็บางจุดก็ดีนะมันก็ผมว่ามันก็ safe อะ save การ save นักแข่งความเจ็บตัวมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบหรอกถ้ามันช่วยกันตลอดอะนะ ถ้าช่วยทุกคันนะ ดูฮะหินเอาเรื่องนะเหนื่อยนะ กว่าจะผ่านแต่ละจุดนะครับชี้จุดน้ำลึกน้ำตื้น มึงจะไปตรงไหนมึงชี้บอกไปซ้ายสุดชิดลม ชิดซ้ายไปนะป้ามป้ามป้าม อ้าวชี้อีกครับอย่าไปลงน้ำมึงมาตรงหินนี่แหละไอ้สัตว์ ลงน้ำน้ำมันลึกเว้ยเนี่ยถ้าพลาดลงน้ำไปก็คือเกมเลยโอ้ช็อตนี้ เป็น พื้นหินต่างระดับนะหินก้อนใหญ่แล้วก็มีทางให้ดันขึ้นหน่อยหนึ่งไม่ได้ฮะหน้าปัก ไม่ได้ ถอยกลับมาปื้มโอ้ เฮ้ย ดี ช็อตนี้ดีสังเกตไหมครับจากเมื่อกี้เนี่ย ครั้งแรกไม่ได้ฮะนนถอยหลังมาหน่อยนึงเพื่อให้มันมีแรงส่ง แล้วก็ take ขึ้นไปแล้วก็วางเท้าให้ดีแล้วก็พับมาตรงร่องหินนี้พอดีเลยกำลังดี เอาไงต่อ ช็อตแบบพวกไม้ๆเนี่ยลื่นนะโดนน้ำเนี่ยลื่น คนดูก็เยอะมันมีห้อยบัตร น่าจะเป็น media staff ก็แสดงว่าตรงเนี้ยใครอยากช่วยใครก็ได้นี่เข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย ตีโค้งมันเยอะหน่อยเพื่อเอาแรงเฉื่อยจะมาขึ้นบันไดครับ ต้องมีแรงเฉื่อยอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นลื่น คนดูเยอะกันเลยทีเดียวเชียว แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็พากมาเหนื่อยแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรนะยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆหน่อยละกันไมตัสเลยน้องสติกเกอร์เลย ออกซิเจนบูสเตอร์เลยนะ ฝากด้วย และใครอยากได้ X3 ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ล้างผลาญช็อปที่อาจารย์อาร์ตสั่งใครก็ได้ทั้งนั้นแหละ จะเอายังไงครับผม นี่เป็นคลิปบันทึกของนนท์ล้างผลาญในรายการ C2 ในช็อตที่เป็นร่องหิน กับน้ำ กับไม้ที่ว่าทุกคนถ้าใครพลาดนิดเดียวเนี่ยรถจมน้ำสตาร์ทไม่ติด แล้วถ้าเกิดรถจมน้ำแล้วไม่เอาน้ำออก นะ งานงอกฮะนี่ฮะต้องมองหาว่าตรงไหนจุดน้ำตื้นจุดปลอดภัย เอ้าโดนแซงไปหนึ่งคันแล้วจะเอาคืนได้ไหมเนี่ย แต่จริงๆรายการนี้มันเหมือนกับว่าแข่งกับตัวเองครับ ไปแข่งกับคนอื่นไม่ได้หรอกเพราะว่าคนละคีย์ไปขี่ตามคีย์คนอื่นนะเหนื่อย นี่แต่นนท์ก็ไม่ธรรมดานะครับนะได้เหรียญกลับมาด้วยน่าจะเป็น silver หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จบแล้ว